Movie Preview.
สุริยนต์ ยำสนธยา จะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง
ด้วยเสียงร้องอันแว่วหวานและท่วงท่าลีลาการแสดงที่ถอดแบบราชินีลูกทุ่งตลอดกาลพุ่มพวงดวงจันทร์ได้อย่างไม่ผิดเพี้ยนรวมไปถึงชุดและผ้าคาดผมลายเสือของน้องเปา Paowalee Pornpimon นางเอกน้องใหม่สายเลือดเมืองสุพรรณที่มาสวมบทบาทเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์ในบทเพลงอมตะนักร้องบ้านนอกก็สะกดผู้ชมที่มาร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงณโรงแรมดุสิตธานีให้หวนย้อนรำลึกกลับไปในยุคเฟื่องฟูของราชินีลูกทุ่งขวัญใจมหาชนคนนี้ค่ะ
ตีห้าไม่ถึงก็จวน
ตามมาด้วยเพลงสนุกสนุกอย่างผู้ชายในฝันที่น้องเป่าทั้งร้องทั้งเต้นสร้างความคึกคักจนหลายคนนั้นอดที่จะร้องและก็ขยับตัวไปตามจังหวะเพลงและก็ลีลาการเต้นอันน่ารักน่าชังของน้องเป่าไม่ได้ค่ะ
ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
ซึ่งที่โรงแรมดุสิตธานีแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ในความทรงจำของพุ่มพวงเนื่องจากเธอเป็นนักร้องลูกทุ่งคนแรกและก็คนเดียวค่ะที่ได้มีโอกาสมาเปิดการแสดงที่นี่ซึ่งในอดีตเป็นสถานที่แห่งความหรูหราเปิดรับเฉพาะชนชั้นสูงเท่านั้นค่ะก่อนที่จะเปิดตัวนักแสดงนำอย่างเป็นทางการโดยมีพระเอกซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยณัฐวุฒิ สกิจใจรับบทเป็นธีรพลแสนสุขคนรักคนแรกของพุ่มพวงค่ะ รวมด้วยบุญโทนคนหนุ่มนักแหล่เพลงชื่อดังอันดับต้นของเมืองไทยรับบทเป็นครูไวยพจน์เพชรสุพรรณ วิทยาเจตภัยนักแสดงและก็อดีตนักร้องแห่งวงสามโทนรับบทเป็นครูมนเมืองเหนือผู้สร้างพุ่มพวงให้โด่งดังพร้อมด้วยบัณฑิตทองดีผู้กำกับภาพยนตร์และก็ปรัชญาปิ่นแก้วโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์ค่ะ ซึ่งแต่ละคนต่างก็ผลัดเปลี่ยนกันถ่ายทอดความภาคภูมิใจ และความประทับใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดแง่มุมชีวิตที่น่าสนใจ และก็น่ายกย่องเป็นแบบอย่างของราชินีลูกทุ่งในดวงใจของทุกคน พุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็ม
ก่อนที่จะมีจดหมายน้อยจากเสี่ยเจียง บิ๊กบอสใหญ่แห่งค่ายซาวมงคลฟิล์ม ขอให้น้องเปานั้นโชว์พลังเสียงแบบสดๆ ในเพลงนักร้องบ้านนอกให้ฟังกันอีกครั้งค่ะ ซึ่งเธอก็ขับร้องออกมาได้อย่างไพเราะจนหลายคนถึงกับขนลุกกับพลังเสียงของเธอไปตามๆกันค่ะ
ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาเสียจัง ป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา โอ้โห แล้วพาไปเที่ยวชมสวน
ซึ่งน้องเปาก็บอกนะคะว่าถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความตื้นตัน เมื่อได้เห็นตัวอย่างภาพยนตร์ฉบับเต็มนี้เป็นครั้งแรกค่ะ
ให้ตั้งหลายหนนะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหก
เพิ่งได้ดูพร้อมๆกับพี่ๆนะคะ ก็รู้สึก มันมันรู้สึกภูมิใจแล้วก็ตื้นตันใจมากๆค่ะ เพราะว่าตัดต่อออกมานี่ทำให้แบบว่ารู้สึกประทับใจในภาพยนตร์มากค่ะ
บอกไปสิว่า รร้องไห้ครับ ขออนุญาตนิดนึงไม่รู้เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นคือตอนที่ teaser ออกอะครับ อยู่ๆเปาก็ร้องไห้ใหญ่เลย เพราะอะไรดีใจใช่ไหม
มันเอาไม่อยู่ ไม่รู้เหมือนกัน
ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งกับกับเรื่องราวชีวิตของคุณพุ่มพวง ซึ่งควรจะนำมาเสนออย่างยิ่งให้คนรุ่นใหม่ๆ ได้เห็นถึงคุณค่าคุณงามความดีความงามทั้งรูปลักษณ์ของเธอรวมถึงเสียงเพลงของเธอนะครับ และรวมถึงคนรุ่นเก่าๆที่เป็นแฟนอย่างเหนียวแน่นคุณพุ่มพวง เราจะได้นำความทรงจำเหล่านั้นกลับมาดีใจครับ
มุมมองหลักๆที่เราจะจะนำเสนอคือเรื่องของความการต่อสู้เพื่อความฝันนะฮะคือคือเราจะไม่ไปแตะต้องเรื่องของชีวิตส่วนตัว ที่ค่อนข้างจะเป็น ด้านด้านที่ทำให้คนดูจะรู้สึกเศร้ามากนักนะฮะเราจะเน้นเรื่องความการฝ่าฟันเพื่อจะมาเดินทางสู่จุดสูงสุดของชีวิตของของคุณพุ่มพวงมากกว่านะครับ
อยากจะฝากนี่ค่ะภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงนะคะ ให้กับแฟนเพลงของแม่ผึ้งที่ตอนนี้เชื่อว่ากำลังคิดถึงแม่ผึ้งมากๆนะคะ แล้วก็ คนที่มีความฝันแต่ว่ายังอาจจะทำไม่ไม่สำเร็จก็อย่าเพิ่งท้อมาดูหนังเรื่องพุ่มพวง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปค่ะ
ถ้ามันลำบากนัก กลับสุพรรณก็ได้นะ
ภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวง เป็นการนำเรื่องราวชีวิตของราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์ มาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ไทยฟอร์มยักษ์แห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยนำเสนอเรื่องราวชีวิตการต่อสู้ เพื่อความฝันของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่ต้องใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อมอบความสุขให้กับแฟนเพลง ไม่ว่าจะต้องผ่านและพบกับอุปสรรคต่างๆนานา ซึ่งจะกลับมาสร้างความประทับใจอีกครั้ง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมาสู่รัง